เอาวันบุญปู
อ๋อ บุญปูเจ้า
มันมีหมาก
ๆๆอืม
มันมีหมากเขาก็ เอา
อืม
เมี่ยงใส่นี่
อือฮึ
ครับ
นะเขาก็
อืม อืม
มุบ เอาหัวแม่มือนี่
เจ้า มุบ อืม
มันจะเอาเมี่ยงใส่หัวแม่มือนี่เขาจะเอามุบอย่างอี้
อืม อืม
แล้วก็เอาหัวแม่มือนี่มามุบอย่างอี้
อื
นะ
อืม
เมี่ยงมาได้มันมีปูนปูนมันมี
มเจ้า อือๆๆอืม
แล้วก็
มุบเมี่ยงอืม
มุบ
เอาเมี่ยงมาใส่ที่ปูนี่
เจ้า
มามุบอี
อืม
แล้วก็เขาเอาออกที่เขาเอาขึ้นมาอี
อืม อืม
มันจะเอาอีน่ะ
เจ้า ต้องเอาพับมาตังหน้าเนาะมุบมาตังหน้า
อืม พับขึ้น
พับมาทางอี
อืม อืม
เวลามันนี่เขาก็ปิดนี่เหรอ
อืม
ปิดนี่เหรอ
เจ้า
อ๋อ
ปิดนี่ให้นวดก็ได้
อืม
เขาเอาใส่ที่กล้วยอย่างอีน่ะ
อ๋อเสียบข้างกล้วย
มันจะใส่อย่างอีน่ะ เอามันจะใส่อย่างอีน่ะ
ต้องบิ่นหน้าเข้าเนาะ
ปิดหน้าเข้า
อืม
เจ้าอ๋อ
ปิดหน้าเข้าอันนี้มันเป็นเมี่ยง
เจ้า อืม
ถ้าว่าหมากนี่
อืม
เขาจะเอาปูนเขาใส่นี่เหี่ยก่อน
อือฮึ
หมากมันเป็นหมากสองขีบนะ
อืม
ต้องเป็นหมากขีบ เขาเอาหมากใส่นี่ขีบนี่ขีบ
อืมสองขีบ
สองขีบเขาก็เอาปันอย่างตะกี้ละ
เจ้า อ๋อ
อี
มุบเหมือนกันเข้ามา
มบอย่างอี แล้วก็เอานี่
อืม อืม
คืนอี
คือหมากสองขีบนั่นมากูบก่อนนี่แก
มันจะเอาอีน่ะ
อ๋อ เจ้าห้ามเอาตังหลังเนาะเอามุบมาตังหน้า
เอาอย่างอี
อืม
เจ้า
แล้วเขาเอามาใส่ตรงนี้
อ๋อ
อ๋อตั้งกลางเนาะ
อันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นเมี่ยง
สามสาม อ๋อเป็นเมี่ยง
เจ้า
อันนี้มันเป็นหมาก
อืม เจ้า
ปูนหมาก
เจ้า
ครับ
อันนี้ก็ปูนหมาก
ใส่ปูนตุย
อืม
ปูนหมาก หมากกีบอ่ะ
อืมเจ้า
มันมีสามอันนะ
หมักกีบเนาะ
อือๆๆอืม
อันนี้เมี่ยงนะเมี่ยงกับปู
เจ้า เจ้า
อันนี้หมากกับปูอันนี้หมากกับปูบางคนนี่มันใส่บุหูเลี่ยงเขาต้องใส่นี่ก่อน
อืม อืม อืม
ใส่ผักไปก่อน
อืม ต้องใส่เมี่ยง
เจ้า
ใส่ปู
ก่อน
อืม
ใส่เมี่ยงก่อนแล้วก็ใส่หมากใส่หมาก
หมากแล้วก็หมาก
อืม
ละเอียดขนาดนี้ก่อนเนาะ
โอ้
อืม
เอา เวลาเขาจะขึ้นเขาอย่างเขาต้องเอาน้ำหอม
น้ำหอม
น้ำหอมฉีดหมดเลยที่พระเจ้าเขาเลยที่กล้วยเขาเลยพ่อครูเขาเลย
อืม
ที่เขาบ่ได้กรรมมันมีกรรมของกรรม
อืม
มีกรรมที่ว่าเขาจะอัพครูเขาจะขอครู
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาก็ผาธนาเอาว่าเอาขอพ่อครูก็ครูปลายครูตายครูเป็นครูเนี่ยนี่ขอลงมาฮอกสูงฮอกสา
อืม อืม อืม
อยู่ดีมีสุขถ้า เขาว่าบอกว่าก็เขาว่า
อืม
ของมีโชคมีลาภอย่างนั้นเขาก็ว่าเอา
อืม
มันจะมี
แล้วแต่เฮาหา
เขาผาธนาเอา
ภาวนาเอาเนาะ อืม
อันนี้เรียกว่าเนาะ
เจ้าอันน้ำหอมนี่อย่างใดเจ้าเปิ้นไปซื้อที่ไหนอย่างใดเป็นเปิ้นมีขายที่ร้าน
อ๋อน้ำหอม
ขายเครื่องหมู่นี้อยู่แล้ว
น้ำหอมไทยเขาเนี่ย
อะหยังก็ได้ที่มันหอมอีเนาะเครื่องหอมเนาะ
มัน
อืม
มันครูนี่เป็นชอบหอมหอม
เจ้า คือน้ำหอมเดี๋ยวนี้นะ ถ้าอู้น้ำหอมเนี่ย คนสมัยใหม่ โอ้ มันกึ๊ดถึงน้ำหอมเมืองนอก ตี้มันแปงๆ อะ ได้เหรอ
เอาฉีด ฉีด ฉีดได้ละ ถ้าอย่าง
ก็ได้คะแนนหอมเนาะ
ถ้าอย่างป้อฮู้บ่ดีนี่
เจ้า
นี่ละอ่อนนี่มันเลือดลมบ่ดี น้ำขมิ้นส้มป่อย
อ๋อ ถ้าฉีดน้ำหอมแล้วประสาทจะบ่ดีเนาะ
น้ำขมิ้นส้มป่อย ต้องเอาตี้หางหนูนี่มันขึ้นบนอากาศเหียก่อน
ปี้นมันจี๊ขึ้นตังบนก่อน
เอาบนอากาศนี่เฮาก็ถอยมา
อันนี้คือป๋งขัน
ป๋งขัน เฮาตั้งอี้นี่ เฮาเอาหางหนูมาอี้อะ นี่มันเป๋นหนตางเนี่ย เฮาขอเงินขอทอง ขอโจคขอลาภ ขออะหยังนี่ เฮาเอาหางหนู ถ้าว่าบางคนนี่เปิ้นจะสร้างพระเจ้านี่ เปิ้นเอาจี้ เอาหางหนูนี่
ไปจี้ไปตังปู๊น
จี้พระเจ้า อันนี้คือว่า ถ้าจะสร้างธาตุสร้างโถก็เอาหางหนู
แล้วแต่เฮาจะบิดนะ
แล้วแต่เฮาจะบิด
บิดไปตี้เฮาจะแป๋ง
สร้างสิ่งดีๆ
เพราะว่าเนาะ เพราะว่าเฮา อย่างเฮาตั้งบ้านเฮานี่ เฮาขอโจคขอลาภ เฮาก็เอาจี้ก๋างกองอะ มันจะมาอีก โจคลาภมันจะมา ตี้เปิ้นสร้างพระเจ้านี่เปิ้นหางหนูปู๊น เพราะว่าเปิ้นก็เอาหางหนูเข้าไปหาตี้ว่าเปิ้นปั้นพระเจ้านี่ เพราะว่าศรัทธามาสร้างตี้พระเจ้า
ตี้เนี่ย
สร้างธาตุก็เหมือนกั๋นนะ เฮาจะสร้างธาตุก็เอาหางหนูตี้ไปจี้ตี้ธาตุหั้น เพราะว่าศรัทธาเฮาจะมาช่วย เอา
หมุนเอาตี้บ่าป๊าวเอาเนาะ
อันนี้คือไหว้ปกติเนาะ แต่บ่ใจ้ต๋อนป๋งขันนะ คือว่าปกติถ้าเฮา